โอ้โห เมื่อกี้ได้หนูไปหลายตัวแล้วผม ไม่รู้ใครเอาไปบ้าง <laughs> มีใครเอาหนูบ้าง ก็สวัสดีปีใหม่ครับผมยังไงก็เมื่อกี้เพลงสนุกมากมายจากพี่ดาครับเมื่อกี้เต้นกันโอ้โหมีทั้งเอาหนูไม่เอาหนูก็มีนะผม ยังไงก็ มาฟังเพลงช้าๆเพราะๆเดี๋ยวครับผม ช่วยกันร้องนะครับผม ไงก็ดีใจมากผมที่วันนี้เรา มาทำบุญกันเนาะผม วันนี้เราก็จะสร้าง อุโบสถนะครับผม ก็เกือบเสร็จแล้วนะผมตอนนี้ก็ กำลังรวบรวมเงินอยู่นะผม ไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะผมปีใหม่นะผมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ ช่วยกันร้องนะผมเพลงนี้ถ้าร้องกันได้นะผม
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวรั้งหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำอยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ช่างพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ตอนที่รักทำไมไม่บอกเล่าถามความให้เราหลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ไงจึงมาพาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
โบกไม้โบกมือได้ผม เออ สงสัยไม่มีเบอร์บอกครับผม เก่งหน้าเบอร์อยู่
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกแล้วเธอว่าความ ให้เราหลงเดินตาม รู้ตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็ รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอเอาอีกทีแล้ว จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็ รักจับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
ขอบคุณมากผมสำหรับตบมือครับผมโอ้โหใครตบมือขอให้สวยขอให้รวยขอให้หล่อครับผม เอาคนที่ตบมือหลังไม่เกี่ยวนะครับคนที่ตบ
นักร้องหล่อและยังปากหวานด้วยเนาะ เจอกับนักร้องรูปหล่อท่านต่อไปเลยค่ะ
กับสวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ร่ำรวย
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีครับผมก็
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ร้องเพลงมานานยังครับ
ขอบคุณทุกสมาคมที่มาร่วมมือร่วมใจกันในค่ำคืนนี้นะครับ
อ่าเพิ่งร้องเมื่อกี้ครับผมเพิ่งเสร็จเมื่อกี้
แล้วลูกเต้าเหล่าใครนะครับ
ฟังเพลงลูกทุ่ง
ลูกคุณแฟรงค์ครับแล้วคุณติ๋มครับผม
เก่าๆสักเพลงหนึ่งนะครับ
ครับผม
สลับบรรยากาศ
สุดยอดมากครับวันนี้
มาอยู่อเมริกานานยังครับ
อ่า ก็อยู่มานานแล้วเหมือนกันเนาะ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่
จำไม่ได้แล้วอยู่นานเท่าไหร่
ชอบที่นี่หรือเปล่าครับ
โอ้โห ก็คงชอบครับอยู่มานานแล้วครับ
อ๋อครับ
เกือบ20 ปีแล้วครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับครับครับ
รอยรูปพิญญา มาองค์ในตา แหล่งให้ คน ชม
ขอโทษนะครับเมื่อกี้คุณเป็นนักร้องคุณแม่ของนักร้องเมื่อกี้เปล่าครับ
ใช่แล้วนี่แหละแม่นักร้อง
โอ้เขาร้องดีมากเลยครับ
<laughs>
ลูกชายรูปหล่อด้วย
แหม
คุณแม่ดีใจไหมครับ
อยู่แล้วอยู่แล้วค่ะ
อ๋อคุณแม่ถูกใจมากสวัสดีปีใหม่นะครับ
ความหล่อเนี่ยเอาไปจากแม่ล้วนๆ
โอ้ยเนาะ
แล้วนี่ทำอะไรอ่ะ
โอ้คุณยาย
แอบรักใครระวังให้ดีนะ
ยามพระทรง คชสาร พระอินทร์ ยิ่งกล้า เกินพระยาสีหราช กลาง ศึก พระบาทเจ้า ลาย รูปใครบอกเท่า พ่อคุณ แม่น สวง รูปดังองค์อิน อยากฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวง